ค่ะท่านผู้ชมดิฉันแนทบางพีค่ะ
ดิฉันปาล์มบ่อทรายค่ะวันนี้ค่ะแนทเรามีหัวข้อโครงการที่น่าสนใจมากค่ะโครงการอะไรนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ โครงกา
โครงการ
ร
สานเสวนา
สันติภาพบูรพา
ครั้งที่ 5 ค่ะ
ค่ะ แล้วหัวข้อที่น่าสนใจของเรานะคะ ในวันนี้ก็คือหัวข้อ
การค้ามนุษย์
ได้แค่ตัว
เสียทั้งชาติ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีท่านวิทยากรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาให้ความรู้เราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือหน่วยงานอะไรคะ
ศูนย์พิทักษ์เด็กเยาวชนสตรีและป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ตำรวจภูธรภาค 2 ค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
บอกว่าการค้ามนุษย์นี่มัน มีที่มานะครับตั้งแต่ เรื่องการจัดหานะครับการจัดหา การพาบุคคลนะครับไปที่สถานที่ใดที่หนึ่งนะครับ เพื่อแสวงหา ประโยชน์โดยมิชอบนะครับโดยมิชอบนี่ก็คือ โดยผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ การแสวงหาผลประโยชน์ในเรื่อง ของการค้ามนุษย์นะครับมันจะมีอยู่ ทั้งหมด8รูปแบบนะครับถ้านอกเหนือจาก8รูปแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นการค้ามนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นตาม กฎหมายนะครับตามพรบ ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์พ.ศ. 2551 นะครับระบุว่าการค้ามนุษย์ มีทั้งหมด8รูปแบบนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ ได้ รับทราบในโอกาสต่อไปนะครับมาดูองค์ประกอบนะครับมาดูองค์ประกอบ ของการค้ามนุษย์ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ พวกเราพอออกไปข้างนอกนะครับพบเห็นก็จะได้ สังเกตได้ว่าอ๋อนี่มันคือการค้ามนุษย์รูปแบบหนึ่งนะครับพวกเราจะได้เข้าใจนะครับ องค์ประกอบของการค้ามนุษย์นะครับมีอยู่3ขั้นตอนหลักใหญ่ๆนะครับก็คือ จะต้องมีการกระทำนะครับมีวิธีการแล้วก็มีการแสวงหาประโยชน์นะครับ วิธีการ โดยการหลอกลวงนะครับ ขู่เข็นนะครับใช้กำลังบังคับลักพานะครับใช้อำนาจหรือ ให้เงินกับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลนะครับ เพื่อให้ผู้ดูแลให้ความยินยอมนะครับ ตรงนี้ก็คือวิธีการนะครับส่วนการกระทำก็มีการ จัดหานะครับซื้อขายจำหน่ายบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจำหน่ายกับขายมันต่างกันอย่างไรนะครับ การจำหน่ายก็คือ การให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับแต่การขาย มีสิ่งตอบแทนนะครับอาจจะเป็นเงินหรือผลประโยชน์อย่างอื่นนะครับ การพาจัดส่งกักขังหน่วงเหนี่ยวจัดที่อยู่ให้หรือรับไว้นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการกระทำนะครับวัตถุประสงค์อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่า วัตถุประสงค์ของการแสวงหาประโยชน์ ในเรื่องการค้ามนุษย์ก็มี8รูปแบบนะครับ ซึ่งในพรบการ ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จะอยู่ในมาตรา4นะครับของพรบฉบับนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเด็กนะครับเรื่องของเด็กเราไม่ต้องคำนึงถึงเรื่อง วิธีการนะครับว่าเด็กจะถูกหลอกมาไหม ถูกบังคับมาไหมนะครับอันนี้ไม่ต้องคำนึงถึงนะครับเมื่อพบเด็กถูกนำมาแสวงหาประโยชน์ ทั้ง8รูปแบบนี้นะครับให้คำนึงไว้เลยว่า เป็นการค้ามนุษย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ค้ามนุษย์ใน เบื้องต้นนะครับว่าพวกเราจะได้รู้จะได้เข้าใจกันนะครับ ว่า แบบไหนคือค้ามนุษย์แบบไหนไม่ใช่เรื่องของการค้ามนุษย์นะครับอย่างที่บอกไว้ว่าจะต้องเข้า3องค์ประกอบหลักเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับยกเว้นเด็กนะครับ มันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับตะกี้ ถ้าเป็นเรื่องของเด็กนะครับถ้าเป็นเรื่องของเด็กเรื่องการใช้แรงงานหรือบริการนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็น กรณีอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสวงหาผลประโยชน์ ทางเพศเรื่องการนำคนมาขอทานนะครับ ลักษณะพวกนี้ ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องว่าเด็กจะถูกบังคับหรือถูกหลอกลวงมาไหมนะครับเว้นแต่เรื่องการบังคับใช้แรงงานหรือบริการนะครับตรงนี้ถ้าเป็นเด็กจะต้องมี ภาคบังคับด้วยนะครับหมายถึงว่าเด็กจะต้องถูกบังคับนะครับถึงจะเข้าเรื่องการค้ามนุษย์อย่างเช่นเราเห็น เด็กนะครับเด็กถูกนำมาใช้แรงงาน มาช่วยพ่อแม่ขายพวงมาลัยตามสี่แยกนะครับ ถามว่าเด็กถูกบังคับไหมนะครับ ถ้า ไม่ใช่เป็นเรื่องของการบังคับก็ไม่ได้เข้าเรื่อง การค้ามนุษย์นะครับ อาจจะเป็นเรื่อง การช่วยเหลือครอบครัวนะครับไม่อยู่ดึกจนเกินไปนะครับไม่อยู่หลัง4 ทุ่มนะครับถ้าหลัง4 ทุ่มถือว่า ผิดนะครับผิดพรบคุ้มครองเด็กพ.ศ. 2546 นะครับ เรื่องการเลี้ยงดูลูกไม่เหมาะสมตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพูดถึงรูปแบบของการค้ามนุษย์ พวกเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ พวกเราจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โดยให้ท่านพันตำรวจตรีหญิงกิ่งแก้วนะครับ เจริญพิทักษ์ประชา หรือพี่กิ่งนะครับของน้องๆ เป็นผู้บรรยายเรื่องรูปแบบของการค้ามนุษย์ทั้ง 8 รูปแบบนะครับ เราจะได้เห็นภาพกันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็เดี๋ยวมาดูในเรื่องของรูปแบบของการค้ามนุษย์นะคะ มันมีทั้งหมด 8 รูปแบบ ก็คือรูปแบบแรกนะคะ เรามาดูเรื่องการแสวงประโยชน์จากการค้าประเวณีนะคะ ซึ่งการค้าประเวณีเนี่ยเดี๋ยวนี้มันปรับเปลี่ยนไปแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้เราเคยได้ยินแต่ว่าถูกหลอกมาใช่ไหมคะ ถูกบังคับ ถูกหลอกลวงมา แต่เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นว่า เต็มใจมาขายตัวกันนะคะ 90% นะคะที่เต็มใจเข้ามาตรงนี้นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องอาศัยจากการที่เข้าไปตรวจสอบตามร้านคาราโอเกะค่ะ ซึ่งในพื้นที่ของพัทยาเนี่ยมีเยอะมากนะคะ เราเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็ต้องใช้การล่อซื้อ เพราะอย่างที่บอกแล้วว่า 90% เนี่ยก็คือเต็มใจมาขาย เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้วิธีการล่อซื้อเนี่ยเราจะไม่ได้ตัวผู้เสียหายจากการที่ถูกนำมาแสวงหาประโยชน์ทางนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นร้าน Silver Star ที่เราเข้าไปอยู่ในถนน Walking Street วันนั้นน้องๆก็เข้าไปนะคะ เยอะไหมคะร้าน มีเยอะมากเลยทั้งเส้นเลยนะคะ แล้วก็ตามบริเวณซอย 7 ซอย 8 อย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะ ก็ร้านนี้นะคะเข้าไปเจอเด็กทั้งหมด ไม่คิดนะคะว่าจะเจอเยอะขนาดนี้ เพราะว่าปกติแล้วเข้าไปตรวจสอบเนี่ยจะเจอประมาณ 4 คน 2 คน เต็มที่ก็ 5 คนนะคะ ร้านนี้เจอทั้งหมด 17 คน เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ รวมผู้ใหญ่แล้วก็ประมาณ 30 คนนะคะ ที่ขายบริการทางเพศอยู่ในร้านนี้นะคะ นะคะ เอามาตรวจสอบ รุ่น ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ เรียนปี 3 กัน 21 อยู่นะ ดูสิคะว่า โอ้โห เดี๋ยวนี้ คืออายุน้อยลงจริงๆนะคะ ที่มาขายบริการกันเนี่ย คือได้คุยกับเขานะคะ เพราะว่าเวลาอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้ในพื้นที่ของบางละมุงเนี่ยค่ะ จะใช้วิธีการล่อซื้อ เพราะว่าถ้าล่อซื้อปุ๊บเนี่ย ปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่ามาขายบริการทางเพศนะคะ เพราะว่าเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ย มันจะต้องมีเรื่องการคัดแยกเหยื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเดี๋ยวพี่จะพูดเรื่องการคัดแยกเหยื่อให้เข้าใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องได้ปากคำจากเหยื่อค่ะ ถ้าเหยื่อบอกว่าเขาไม่ได้มาขายบริการทางเพศ มันก็จะไม่เข้าองค์ประกอบของการค้ามนุษย์ ก็คือเขายังไม่ได้ถูกแสวงหาประโยชน์นะคะ โดยการขายบริการทางเพศเนี่ย เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าไปตรวจสอบแล้วเขาไม่ให้ปากคำเราเนี่ย เราก็ ทำอะไรเขาไม่ได้นะคะ ก็นอกจากว่ากลับต้องดำเนินคดีกับเขานะคะ ในเรื่องที่เขามาขายบริการทางเพศ
ค่ะเป็นไงคะแนทจากที่เราได้ชมวิดีโอไปแล้วก็ทำให้เรารู้ในเรื่องขององค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแล้วกับการค้ามนุษย์ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยการค้ามนุษย์เนี่ยมีหลายรูปแบบใช่ไหมคะแนท
ค่ะ
อย่างเราสองคนเคยไป
ใช่ก็เคยไป
ที่ไหนคะโอ้ยค่ะ Walking Street ค่ะ
พัทยาค่ะโอ้ย น่ากลัวมากๆเลยค่ะ
น่ากลัวเคยเจอกับประสบการณ์ค่ะเดินอยู่ดีๆค่ะก็ไปเจอฝรั่งคนนึงค่ะก็เราก็เดินคุยเดินยิ้มกันใช่ไหมคะแต่ฝรั่งคนนั้นอยู่ดีก็มองมาที่เราค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วแบบเรียกเข้าเรียกเชิญเข้าไปแล้วแบบ
เออแบบ มาพยักหน้าคือแบบด้วยความที่เราเห็นเขายิ้มให้ใช่ไหมคะแล้วก็คน่ไทยชอบยิ้มง่ายแล้วก็ยิ้มเออพยักหน้าอะไรอย่างงี้ค่ะที่ไหนได้เขาก็แบบมองเราแล้วก็เฮ้ยเราเฮ้ยหรือเขาจะคิดว่าเราขายตัวใช่ไหมคะมันน่ากลัวจริงๆใช่ไหมคะนะว่า
ใช ใช่ เออ ใช่ ใช่ค่ะน่ากลัวมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเราก็ได้เชิญวิทยากรแล้วก็เพื่อนๆของเรามาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะขอเชิญไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
เขตเมืองพัทยาอ่าฮะครับมาตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็ จะได้เห็นได้สัมผัสว่าในเมืองพัทยาเนี่ยมีการ ค้าประเวณีเนี่ยมากมายมากเลยนะครับก็ ที่ได้เห็นเลยก็คือว่าที่เห็นเลยก็ที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่าตามร้านคาราโอเกะ คือผมอยู่ตรงประมาณนาเกลือครับตรงนั้นที่เขาเรียกว่านากาตะ อะครับคือตรงนั้นจะเป็นแบบว่า จะคล้ายๆร้านคาราโอเกะอะครับแต่ว่าเหมือนข้างในคือเป็นแบบว่าค้าประเวณีใช่ไหมครับแล้วก็ตามชายหาดที่ผมเห็นชายหาดจอมเทียนกับชายหาดพัทยา เหมือนกับว่าจะมีแบบว่าผู้หญิงหรือสาวประเภทสองมายืน เหมือนกับว่ายืนเฉยๆครับแล้วก็แบบว่าจะมีการแบบจูงมือฝรั่งหรือว่าเรียกแขก ก็คือ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสมานะครับแล้วก็ จะเห็นในเรื่องของพวกแรงงานก่อสร้างแล้วก็เด็กที่ขายของด้วยเด็ก ในเด็กเด็กที่ขายของเนี่ยก็คือว่า ก็คือจะเห็นเหมือนแถวๆบางแสนที่เพื่อนๆเห็นทั่วๆไปนะครับก็เคยลองถามน้องว่าใครให้มา ใคร มายังไงทำไมตีสี่แล้วทำไมยังไม่กลับประมาณนี้นะครับแบบน้องก็แบบว่าไม่ตอบไม่รู้ถามว่ามาใครก็ชี้ชี้ชี้ไปนู่นชี้ไปนี่ชี้แบบไปคนละทางกันอะไรครับ ก็ วันนี้ก็มีข้อสงสัยที่จะมาถามนะครับว่า อยากทราบว่าในกรณีของร้านอาหารนะครับที่เป็นร้านเหมือนเป็นร้านอาหารทั่วไปที่มีคาราโอเกะร้องเพลงเงี้ยครับผมอยากทราบว่า ในการซื้อขายเขามีการซื้อขายบริการทางเพศเบื้องหลังผมอยากทราบว่า เราทางตำรวจนะครับมีการที่เข้าไปแบบจับกุม หรือว่ามีวิธีการตรวจสอบยังไงครับว่าร้านเนี้ยละมีการขายบริการทางเพศจริงครับ
ครับในการตรวจสอบสถานบริการร้านคาราโอเกะนะครับ ส่วนมากเราจะ ได้รับแจ้งเข้ามานะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนใช่ไหมครับเมื่อก่อนจะมีการกักขังหรือว่าหลอกลวง ผู้เสียหายเข้ามา แสวงหาผลประโยชน์ในสถานบริการนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่มีการล่อลวงบังคับขู่เข็น แต่ส่วนมากก็จะเป็นความสมัครใจของผู้เสียหายเองนะครับ แต่ ในการบังคับใช้กฎหมายนะครับ ของเราก็ยังจะต้อง บังคับให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับก็ต้องมีการ จับกุมนะครับ ร้านหรือว่าสถานบริการที่ นำเด็ก มาแสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณีซึ่งเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ พวกเราจะมี ชุดสืบสวนนะครับจะเห็นได้จาก present ที่เราพยายามนำเสนอไปนะครับเจ้าหน้าที่ของเรามีน้อยนะครับมีอยู่ ที่มีรายชื่อเข้ามาช่วยราชการ30กว่าคนนะครับแต่ ที่มาทำงานจริงๆก็อยู่ประมาณ14คนเห็นไหมครับ14คนเนี่ยรับผิดชอบทั้ง8จังหวัดเลย เนื่องจาก เรื่องงบประมาณนะครับซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุน สักเท่าไหร่นะครับทำให้การทำงานของเรา จะจุกอยู่ที่ อำเภอบางละมุงแล้วก็เมืองพัทยาเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ไม่ต้องเดินทางไปไกลใช่ไหมครับค่าใช้จ่ายก็ไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นก็จะ อยู่ในเขตอำเภอบางละมุงซะส่วนใหญ่นะครับ ในการตรวจสอบสถานบริการ ที่สักครู่ถามว่าถ้าเป็นคาราโอเกะนะครับส่วนมากเราก็จะทำการ ล่อซื้อนะครับเข้าไปล่อซื้อ วิธีการล่อซื้อก็คือ เอาเงินนี่แหละนะครับเอาเงินนี่แหละไป ถ่ายเอกสารแล้วก็ลงประจำวันไว้แล้วก็ให้สายลับนะครับเข้าไปทำการ ล่อซื้อถ้าเราสงสัยว่าร้านนี้นะครับ ร้านนี้มีการนำเด็กมา ค้าประเวณีหรืออาจจะมีการ ถ้าไม่ใช่เด็กก็จะต้องเข้าสู่การบังคับขู่เข็นหรือว่าหลอกลวงเข้ามาใช่ไหมครับอันนี้ก็คือต้องมีวิธีการเข้ามาด้วยแต่ถ้าเป็นเด็กเราก็ไม่ต้องคำนึงถึงวิธีการนะครับ เมื่อมีการล่อซื้อนะครับถ้าได้ผู้ต้องหาก็ต้องมีการคัดแยกเหยื่อ นะครับคัดแยก ติดคำว่าเหยื่อซึ่งปัจจุบันเขาไม่ให้ใช้นะครับ โดยคำนึงถึงหลักของสิทธิมนุษยชนนะครับ ไม่ให้ใช้คำว่าเหยื่อ แต่ให้ใช้คำว่าผู้เสียหายแทน แต่เนื่องจากว่าเราจะติด <laughs> ปากเรื่องคำว่าเหยื่อซะบ่อยนะครับ เพราะเมื่อก่อนเขา ใน คู่มือการปฏิบัติงานก็จะใช้คำว่าเหยื่อเหยื่อโดยตลอดนะครับ เมื่อคัดแยกผู้เสียหาย ก็จะมีทั้งผู้ที่ไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับ แล้วก็จะมีผู้เสียหาย รวมอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ พี่กิ่งบอกนะครับ เรื่องการคัดแยกเหยื่อเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราจะรู้ว่า ผู้ต้องหากระทำผิดค้ามนุษย์หรือไม่ อยู่ที่ใบคัดแยกเหยื่อนะครับ สรุปโดยรวมก็คือ ตรวจสอบสืบสวนแล้วก็เข้าทำการ จับกุมนะครับ โดยการล่อซื้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ
มันพี่เพิ่มเติมนิดนึงเนาะเรื่องที่พี่เข้าไปตรวจสอบเรื่องสถานค้าประเวณีเนี่ยซึ่งเราก็ต้องตรวจสอบบ่อยอยู่แล้ว มันมีกรณีที่บางคนนะคะที่ เป็นผู้ใหญ่ อายุเกิน 18 ไปแล้วเนี่ยก็คือ ถ้าเข้ามาขายบริการทางเพศเนี่ยถ้าตำรวจเข้าไปจับ ไปเจอเนี่ยก็ต้องถูกจับเรื่องค้าประเวณีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่มันมีบางกรณีที่ เขา เต็มใจมาขายตอนแรกเนี่ยแล้วตอนหลังเนี่ยเขาเกิดอยากเลิกอาชีพเนี่ยแล้วเขาเลิกไม่ได้เคยมีนะคะพี่เคยเข้าไปอยู่ร้านหนึ่ง อยู่ตรง ซอยประปาตรงบางละมุงเนี่ยแหละค่ะ แล้วพี่สังเกตเห็นคือเวลาเข้าไปน่ะพี่จะจับเขาแยกเลย เด็กหรือว่าคนโตแล้วคนโตคนนี้เขานั่ง ทำหน้าตาแบบว่ามันมีอะไรที่ผิดสังเกตอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาเศร้าอ่ะเขาซึม พี่ก็เลยต้องค่อยๆถามเขาบอกว่ามีอะไรมีอะไรให้พี่ช่วยไหมเรามีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่านะคะ ตอนแรกเขาก็ไม่กล้าพูด เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยนั่งจ้องหน้าเขาอยู่ พี่ก็ต้องพยายามจับเขาแยกออกไปไม่ให้เขาเผชิญหน้ากับเจ้าของร้านนะคะแล้วจนเขาสบายใจขึ้นเขาก็บอกพี่ว่า เขาอะอยากจะเลิกอาชีพนี้แล้วอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านนอกมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยพอรู้ว่าเขาจะเลิกอาชีพเนี้ยเพราะผู้หญิงคนนี้หน้าตาดี ไม่ให้เขาเลิกค่ะ แล้วทีนี้จากที่ไปไหนอิสระเนี่ย พอเขาตัดสินใจจะเลิกเนี่ยถูกบังคับเลยนะคะ เวลาจะไปไหนก็จะมีคนในร้านนะคะควบคุมไป กระทั่งจะไปขายตัวเนี่ย ก็ต้องมีคนผู้ชายนะคุมเข้าไปนะคะ เพราะร้านเนี่ยจะติดกับบังกะโลที่เปิดบริการให้เช่ารายวันนะคะ เขาก็จะถูกบังคับ แล้วเขาบอกว่าขนาดเขาแอบไปซื้อตัวนะคะ พอมันเห็นนะมันจับฉีกเลยแล้วก็ขู่น้องคนนี้ต่อนะคะ ก็เลยได้ช่วยเขาออกมาตรงนี้เวลาพี่ทำงานพี่ก็ต้อง ค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆสังเกตด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกรณีแบบนี้ขึ้นมาน่ะ ครั้งแรกเขาเต็มใจมาก็จริงแต่ถ้าตอนหลัง จากความเต็มใจนะตกอยู่ในสภาพบังคับปุ๊บเนี่ยก็เราก็ต้องช่วยเขาแล้วก็เป็นเหยื่อในการค้ามนุษย์นะคะ
ค่ะก็ เริ่มที่จะเล่าให้ฟังนี่เป็นเกี่ยวกับ การที่ได้ลองไปเคยเที่ยวตามสถานบันเทิงต่างๆแถวพัทยา Walking Street หรือว่าพวก ผับผับเกย์ผับอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เคยได้เข้าไป เคยเข้าไปเที่ยวบ้างตอนเด็กประมาณสัก อยู่ประมาณม.5 ค่ะ ก็ ด้วยความอยากรู้อยากลองก็ลองเข้าไปดูว่าที่ว่าเขาเรียกว่าโชว์อาบน้ำ โชว์ตัวแบบโชว์เต้นหรือว่าอาจจะใช้เรียกว่าโชว์เปิดขวดหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ทีนี้มีครั้งหนึ่งได้รู้จักกับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ17ปี ตอนนั้นนะคะตอนนั้นเขาอายุ17เขาทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะแถวถนนพัทยานาเกลือ ก็ไปนั่งคุยกับเขาค่ะแล้ว ทีนี้ว่า ก็ถามเขาว่า เขาอยากลาออกไหมก็บอกเขาบอกว่า ถ้าออกแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ ถ้ากลับบ้านก็กลับไม่ได้เพราะว่า เขามีพันธะอะไรกับเจ้าของร้านสักอย่างหนึ่งซึ่งเขาก็บอกไม่ได้เขาบอกว่าแค่บอกว่าเจ้าของร้านอ่ะเขาดุมาก ก็ไม่ปล่อยให้เขาไปไหน คือต้องทำงานทุกวันแล้วเจ้าของร้านที่เขาเรียกว่าเจ๊เนี่ยคือแบบ เป็นคนที่แบบว่าเสียงดังแล้วแบบพอตอนที่นั่งคุยอยู่เขาก็ออกมาเรียกแว้นๆเลยบอกว่าอีนี่ไปทำงานได้แล้วนะอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบ จะเป็นคนที่แบบว่าคุมทุกอย่างที่แบบทั้งๆที่เขาตัวนี้ทีนี้พอคุยกับเขาเสร็จพอเขาแบบว่า จ้องอะไรเงี้ยจะมีผู้ชายแบบว่าที่เป็นเหมือนการ์ดอ่ะ ก็จะเข้ามาแบบมามองแล้วเราก็เลยหนีออกมา <laughs> ทีนี้ว่า ตอนขากลับนี่ก็ลองให้เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์โฉบดูนะคะแล้วก็จะมีแบบว่ามีผู้หญิงที่แบบ อายุน่าจะเยอะแล้วก็คือจะแบบเรียกแขกข้างนอกอะไรเงี้ย ก็ลองขี่เข้าไปแล้วก็ลองแกล้งพูดว่าอะไรบอกว่าเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ <laughs> บอกเก็บตังค์ไปแดกข้าวเถอะขอโทษนะคะที่ไม่สุภาพพอดีว่าเขาพูดอย่างนั้นจริงๆก็คือแบบว่า ก็ดูแล้วเขาน่าจะเต็มใจมาขายนะคะ แล้วทีนี้ก็เคยพาเพื่อนไปสมัครงานที่ซอยบัวขาวที่พัทยาคือข้างในเขาจะเขียนว่าสมัครบาร์น้ำสาวเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้ดูแบบว่า ดูเหมือนว่างานดูจะแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยคือมันไอ้ด้วยว่าจำนวนเงินที่แบบว่า แรกเข้าอะไรแบบเงินเดือน30,000อะไรเงี้ยมันดูแบบล่อใจมากเลยค่ะ ก็เลยเคยพาเพื่อนไปครั้งหนึ่งไปสมัครดูแล้วทีนี้ว่าเพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยคือเป็นคนที่แบบรูปร่างดี หน้าอกใหญ่อะไรแบบเนี้ย เจ้าของร้านเขาบอกไปบอกว่าขอสมัครเป็นแบบเหมือนคล้ายๆบาร์เทนเดอร์เป็นเด็กบาร์น้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ต้องทำหรอกแบบเนี้ยไปทำแบบว่าเขาตอนนั้นเขาพูดว่า ไปเป็นแบบเหมือนเด็กออฟดีกว่าไหมอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบชวนกันแบบโจ่งแจ้งมาก แล้วก็ มีเรื่องของญาติที่ทำงานเป็นผู้จัดการอาบอบนวดอะค่ะ อันนี้เขาก็ มีแบบว่า อาบอบนวดเนี่ยจะมีการขายบริการเป็นการขายบริการอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เลย แบบว่า แต่การขายบริการในอาบอบนวดเนี่ยค่ะจะดูแบบว่า มันเป็นการถูกกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าการขายบริการแบบเนี้ยที่แบบว่าอาบอบนวดเนี่ยค่ะมันเป็นการขายบริการที่ถูกกฎหมายไหมคะ ถามพี่ค่ะ
เรื่องสถานบริการอาบอบนวด มันจะมีบางที่นะครับบางที่ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ แต่บางที่ก็ไม่ได้รับอนุญาตก็คือลักลอบเปิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ จะได้รับอนุญาต นะครับได้รับอนุญาตอย่างที่พวกเรา รู้นะครับหรือว่าทราบตามข้อมูลข่าวสารทาง สื่อสารมวลชนนะครับอย่างของชูวิทย์อย่างเงี้ยนะครับบางที่ก็ได้รับอนุญาตนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือได้รับอนุญาตบางที่ ก็ไม่ได้รับอนุญาตถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็เป็นเรื่องเป็นกระทำเป็นการละเมิด เป็นการ ทำผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์ของท่านวิทยากรและก็เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆคนไหนมีคำถามบ้างไหมคะมีข้อสงสัยอะไรถามได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อนของเราค่ะ ค่ะถามได้เลยนะคะเดี๋ยววิทยากรแล้วก็เพื่อนๆของเราเนี่ยจะตอบคำถามจากทุกท่านให้อย่างแน่นอนค่ะได้ทุกคำถาม
ค่ะกระจ่างแน่ๆค่ะวันนี้มีอะไรถามเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะทุกท่านเชิญค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะคำถามนะคะก็จะถามว่า เหตุผลที่สถานบริการหลายๆที่ที่เปิดบริการแต่ ไม่ถูกกฎหมาย ก็คือสถานการณ์ที่สถานบริการที่เปิดแต่ว่าเปิดแบบไม่ถูกกฎหมายค่ะ ก็คือแต่ทำไมปัจจุบันนี้ยังเปิดอยู่ เพราะอะไรคะอำนาจของเงินอำนาจของผู้ที่มีอิทธิพลคนใหญ่คนโตในท้องถิ่นนั้นๆมีส่วนด้วยหรือไม่คะ
ตอบเลย นะ
ค่ะ
ครับ สถานบริการที่ยังเปิดอยู่นะครับที่ยังมีเปิดอยู่ ก็ จะมีบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นในเมืองพัทยานะครับในเมืองพัทยา ส่วนมากนะครับจะได้รับอนุญาตนะครับขอยืนยันเพราะว่า เราจะเข้าไปตรวจสอบนะครับ รวมทั้งเช็คที่ อำเภอบางละมุงนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเขามาขออนุญาตต้องมาขออนุญาตที่บางละมุง ถ้าเป็นสถานบริการที่ลักลอบเปิดส่วนมากจะเป็นคาราโอเกะเล็กๆนะครับ ตาม นอกเมืองนะครับตามนอกเมือง มันก็จะหลุดไปบ้างนะครับ จะหลุดไปบ้าง อาจจะเป็นเรื่องการ รับเงินของเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีจริงๆนะครับ เราทำอยู่ตรงนี้เราก็รู้นะครับ แต่เราก็พยายามนะครับ ที่จะเข้าไปกวดขันจับกลุ่มทุกที่นะครับ เพราะว่าเราทำงานไม่เกี่ยวกับท้องที่อย่างที่พี่บอกนะครับ ไม่เกี่ยวกับท้องที่ตรงไหนถ้าเรารู้นะครับ ถ้าเรารู้ตรงไหนเราก็จะเข้าไป จับกลุ่มดำเนินคดีนะครับ ทุกที่นะครับ เนื่องจากว่า บางที่ที่มันหลุดไปบ้างเล็ดลอดไปบ้าง ก็เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่น้อยนะครับ ต้องยอมรับตรงนี้นะครับว่าเรามีเจ้าหน้าที่น้อย แล้วก็เรื่อง งบประมาณในการสืบสวนสอบสวนของเราก็ไม่มีนะครับ ส่วนมากก็ จะเอาเงินเบี้ยเลี้ยงของพวกเราที่ได้รับมาเนี่ยครับ มาลงขันนะครับ มาลงขันแชร์กัน แล้วก็เอาออกไปสืบสวนเคสนี้ ไปล่อซื้อนะครับ ไป เข้าไปตรวจสอบในสถานบริการ ซึ่งมันต้องใช้เงินทั้งหมดนะครับ รวมถึง ค่าน้ำมันนะครับ ออกไป ทำงานนะครับ พวกเราก็จะเอาเงิน เบี้ยเลี้ยงของพวกเราที่ได้รับมานะครับ เอามาลงขันทำงานกันนะครับ
ขอบพระคุณสำหรับคำตอบนะคะ
ครับด้วยความยินดี
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรและก็เพื่อนๆนะคะ
ค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่คอยรับชมวิดีโอของเรากันค่ะ แล้ววันนี้นะคะแนทบางพีและ
ค่ะ มาบ่อทรายค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย